สวัสดีค่ะ พบกันเช้าวันพุธที่ 8 ตุลาคม 2557 ราคาทองคำเมื่อวานฟื้นตัวขึ้นต่อเนื่องเป็นวันที่ 2 นะคะ ราคาทองคำปิดตลาดเมื่อคืนนี้ 1,208 ดอลลาร์บวกเพิ่มขึ้นมา 1.75 ดอลลาร์นะคะ ประเด็นที่ทำให้มีแรงซื้อทองคำกลับเข้ามานะคะ ส่วนหนึ่งก็คือเป็นความต้องการซื้อทองคำจริงนะคะ เพราะราคาทองคำที่ต่ำกว่า 1,200 ดอลลาร์เนี่ยนะคะนักลงทุนหลายท่านก็บอกว่าราคาค่อนข้างจะถูกนะคะ อีกประเด็นหนึ่งเมื่อวานนี้นะคะ IMF มีการปรับลดประมาณการเศรษฐกิจโลกลงนะคะ ซึ่งสำหรับปีนี้มีการปรับลดลง 0.1% นะคะ ก็จะขยายตัว 3.3% แล้วปีหน้านะคะ น่าจะขยายตัว 3.8% มีการปรับลดลง 0.2% นะคะ ซึ่งเขาก็มองว่า นะคะไอ้ส่วนของความตึงเครียดทางการเมืองนะคะ แล้วก็ ความเสี่ยงในเรื่องของตลาดการเงินเนี่ยนะคะ ระยะสั้นเนี่ยก็อาจจะมีอยู่นะคะ แล้วก็ ครึ่งปีแรกนะปรากฏว่าเขาบอกกิจกรรมทางเศรษฐกิจโลกเนี่ยก็ไม่ได้แข็งแกร่งเท่าไหร่นะคะ เขามองถึงเศรษฐกิจของกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วนะคะ ก็จะมีมุมมองที่ดีกับเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกานะคะ มีการปรับเพิ่มประมาณการ GDP ส่วนของยุโรปแล้วก็ของญี่ปุ่นเนี่ยมีการปรับลดลงนะคะ ของ จีนนะคะ ซึ่งก็อยู่ในแถบเอเชีย แล้วก็เป็นประเทศเศรษฐกิจที่มีขนาดใหญ่ อันดับ 2 รองจากอเมริกานะ ปรากฏว่าก็ไม่ได้มีการปรับลดลงนะคะ ยังมองเหมือนเดิมคือว่าปีนี้น่าจะขยายตัว 7.4% นะคะ ก็ สัปดาห์นี้ต้องเรียนว่าไม่มีประเด็นทางด้านตัวเลขเศรษฐกิจที่กระทบกับราคาทองคำเท่าไหร่นะคะ ที่สำคัญจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นคืนนี้นะคะ จะมีการเปิดเผยรายงานการประชุม ธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาหรือว่า FOMC นะคะ ซึ่งเป็นการประชุม ครั้งล่าสุดก็คือ 16-17 กันยายนที่ผ่านมานะคะ ครั้งนี้คงต้องดูว่าการเปิดเผยครั้งนี้นะคะ จะมีเจ้าหน้าที่เฟดนะคะ บางรายบอกว่าน่าจะมีการส่งสัญญาณปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ชัดเจนหรือเปล่านะคะ แต่ครั้งที่แล้วนะก็ถ้าดูหลังคำแถลงหลังการประชุมเนี่ยก็ไม่ได้ส่งสัญญาณที่ชัดเจนนะคะ อีกประเด็นหนึ่งนะคะ ที่เคยทำให้นะคะราคาทองคำร่วงแรงนะคะ จากการเปิดเผยรายงานการประชุม FOMC ครั้งก่อนก็คือเจ้าหน้าที่เฟดเขามองนะคะว่าตลาดแรงงานของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะคะมีการฟื้นตัวอย่างค่อนข้างจะน่าประหลาดใจครั้งนั้นก็เลยทำให้ ราคาทองคำร่วงลงติดต่อกัน 2 วันก็ 20-30 ดอลลาร์ได้นะคะ เพราะว่านักลงทุนก็มีการคาดการณ์ว่าสงสัยเฟดจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วกว่าที่ตลาดคาดการณ์นะคะ แต่ก็ยังถือว่ามีข่าวดีนะคะเพราะว่าการประชุมครั้งนี้เกิดขึ้นวันที่ 16-17 กันยาเนี่ยนะคะ เจ้าหน้าที่เฟดก็อาจจะไม่เห็นตัวเลขเดือนกันยายนเห็นตัวเลขเดือนสิงหาคมเนี่ยนะคะตัวเลขการจ้างงาน เดือนสิงหาคมถือว่าเป็นตัวเลขที่อ่อนแอนะคะก็เพิ่มขึ้นแค่ 180,000 ตำแหน่งนะคะ ราคาทองคำปิดตลาดก็ถือว่าค่อนข้างจะ ฟื้นตัวขึ้นนะคะแต่ก็ลักษณะทรงตัวเมื่อเทียบกับราคาปิดวันจันทร์นะคะ ก็แนวโน้มนะคะก็ยังมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้น ได้ต่อเหมือนกันนะคะก็เพราะฉะนั้นปรับฐานลงมาที่ประมาณ 1,200 ดอลลาร์แล้วก็ 1,180 ดอลลาร์นะคะซึ่งแนวรับหลังก็ถือว่าช่วงนี้น่าจะเป็นแนวรับที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งอยู่นะคะก็เป็นจุดที่เข้าซื้อได้ช่วงนี้ค่าเงินบาทกลับมาอ่อนค่าลงเนี่ยนะคะก็คงเป็นปัจจัยบวกกับราคาทองแท่งในประเทศแล้วก็ราคาโกลด์ฟิวเจอร์ด้วยเหมือนกันนะคะ กลยุทธ์ในการลงทุนในโกลด์ฟิวเจอร์นะคะปรับฐานลงมา 1,200 1,180 ดอลลาร์เข้าซื้อได้นะคะ ก็แนวต้านนะคะน่าจะอยู่ 1,220 ถึง 1,225 ดอลลาร์ ส่วนตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้ต้องบอกว่าเคลื่อนไหวผันผวนเหลือเกินนะคะมีการ ปรับตัวลงมาที่แนวรับ 1,025 ดอลลาร์แล้วก็ดีดตัวขึ้นนะคะ ลักษณะแล้วก็เทขายออกมาเนี่ยนะคะ อย่างเงี้ย3รอบเลยนะคะก็คือเมื่อวานถ้าเกิดใครเข้าไปซื้อ 1,025 จุดแล้วก็ขายออกมาเนี่ยก็สามารถทำกำไรได้3รอบ ผันผวนทีเดียวนะคะแล้วก็คงอาจจะยังต้องระวังแรงเทขายอยู่เหมือนกันนะคะ เมื่อวานนักทุนต่างประเทศปรากฏก็ขายสุทธิไม่เยอะนะคะในตลาดหุ้นไทย144ล้านบาทแต่ว่าถ้าไปดูในตลาดอนุพันธ์หรือตลาด TFEX เนี่ยปรากฏว่ามียอดขายสุทธิใน SET50 Index Future เยอะมากนะคะ 7,953 สัญญาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดย้อนกลับไปสัก ขายตั้งแต่วันพฤหัสศุกร์นะคะจันทร์อังคารก็สัก4วันเนี่ยประมาณสัก เกือบ 30,000 สัญญาได้นะคะ จริงๆก็ยังเป็นสัญญาที่อาจจะไม่ค่อยดีนะคะแต่เมื่อไหร่ที่เขากลับเข้ามาเนี่ยก็คงอาจจะซื้อเยอะเหมือนกันนะคะ ตลาดหุ้นไทยวันนี้นะคะก็โอกาสที่จะปรับฐานตาม ตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกามีค่อนข้างสูงนะคะเมื่อวานตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาลงไป200 กว่าจุดนะคะจากการที่ IMF มีการปรับลดคาดการณ์แนวโน้มเศรษฐกิจโลกนะคะวันนี้น่าจะเห็นตลาดหุ้นทั่วโลกปรับตัวลงจากประเด็นตรงนี้ นะคะมันณตอนนี้อาจจะ รอดูนะคะรอดูแล้วก็ถ้าเกิด SET50 Index Future เนี่ยลงมาประมาณสัก 1,015 จุด 1,000 จุดเนี่ยก็อาจจะเข้าไปเก็งกำไร เข้าไปซื้อได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ